ก็ต้องขอบคุณเจ้าของตลาดมากๆนะฮะที่ให้มาทำงานในงานที่ใหญ่แบบนี้
เขาบอกว่าเราไม่รับเงิน
แต่เขาบอกว่าเราฟรีมาฟรีนะ
ตูมไม่รับเงินอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่พี่อ้ำให้ตูมมันมีมูลค่ามากกว่านั้นอยู่แล้ว
โอเค
มา ได้เลยขออนุญาตใส่แว่นเพราะเอิญตาอักเสบ
ไม่โดนอะไรมาคะ
ตาอักเสบเพราะว่าไปขึ้นที่เกาหลีอะครับน้ำ โดนน้ำเกาหลีครับ
ก็บอกใหญ่
เลยตาแบบตาบวมนิดนึง ไม่หลายขนาดครับ
จริงเราถือมาเรื่องเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ย
ให้เกียรติ
เอาเรื่องทูต
นี่ไงเราไปทูตไง
ครับก็กลับมาในตำแหน่งทูตวัฒนธรรมครับจาก Key นะครับก็คือ K Culture Korea Education กับ Education of Youth ก็คือเป็นสายของทูตเยาวชนของที่นู่นครับ
เป็นไงความรู้สึกที่เราได้รับ
วิ่งก็ผิดเกินคาดเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะแบบได้ทำงานอะไรที่มันใหญ่แบบนี้ครับก็ดีใจครับเพราะจริงๆอ่ะตูมเป็นคนที่เติบโตกับวัฒนธรรมแล้วก็คนเกาหลีมาเกือบ10 ปี
หน้าที่ของทูตนี้ยังไงครับ
อะไรนะครับ มันมาจากการที่ตูมไปออดิชั่นแล้วได้เดิน Seoul Fashion Week ก่อนมา2 ปีที่แล้ว แล้วบังเอิญเขาเห็นโปรไฟล์เขาก็เลยเสนอมาเพราะเห็นว่าเราชอบเต้นเคป๊อปชอบแบบโปรโมทเกาหลีอย่างเงี้ยในแพลตฟอร์มของเราก็เลยได้มาเป็น
แล้วคุณก็ไปโชว์บนเวที
ใช่ไปล่าสุดไปโชว์มาคนแบบเยอะมากตกใจมากเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักเราเลย
ไม่ใช่
เขาจอยอยู่เขาจอยอยู่
ไม่มีใครรู้จักเราเลย เราก็ไม่รู้จะเต้นอะไรเราก็เลยเต้น Like Jennie ใช่ก็โอเคครับก็คงโอ้ตายแล้วเจอกระเทยเต้น
ในตอนแรกที่เขาติดต่อมาบอกว่าเอ้ยจะให้เราไปเป็นทูตนะอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกแรกตอนนั้นคือยังไง
คือตอนแรกอ่ะเขาติดต่อมาแต่ตูมอ่ะยังไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรตูมเลยยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไร แต่ปรากฏว่าเขาไปอัพในเว็บไซต์เลย แล้วผู้จัดการพี่หอมน้องเนยอ่ะส่งมาว่ามาตูมเธอได้เป็นทูตนะตูมก็ไม่รู้ตูมก็เลยโพสต์ไอจีให้คนแปลก็เลยสุดท้ายเพิ่งมารู้ในโซเชียลว่าตัวเองได้ถูกแต่งตั้งครับแต่ว่าพิธีขึ้นรับอะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วครับที่ขึ้นไปรับบนเวที
คือกลายเป็นว่าเรารู้จากการที่เขาประกาศไปแล้ว
ใช่ มีการประสานไว้เกือบ 2 ปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเราจะได้ดำรงตำแหน่งเนี้ยจาก 2 ปีหลังไปอีก
แล้วกับการท
หน้าที่ของทูตต้องทำไงบ้างครับ
เป็นดีเจ
เผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีงามอย่างประเทศไทย ให้สู่สายตาสากลโลกโดยเฉพาะเกาหลีอยากให้ทุกท่านรู้ว่า Thailand is such an amazing land
พี่ตูมแล้วกับการทำหน้าที่เป็นดีเจในวันสงกรานต์ของเกาหลี
อะไรนะจ๊ะ
ทำเป็นดีเจ เป็นยังไงบ้าง ที่นั่นสงกรานต์เกาหลี
อ๋อหมายถึงที่นู่นเหรอ อุ้ยเราเคยเห็นเนาะแต่แบบงานแบบ fest แบบ water bomb อะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีที่ตูมมีภูมิจากการที่ตูมเคยขึ้นไปบิวที่มหาสงกรานต์บ้านเรา จริง ๆ มันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะงานที่ตูมขึ้นนะครับมันเป็นงานที่เขาร่วมมือกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาการแสดงของประเทศไทยไปโชว์ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้แปลกไปจากบ้านเราเท่าไหร่แต่เพียงแค่คนที่อยู่หน้าเวทีหน้าตาดี
อ๋อนี่คือหน้าที่ของทูต
หน้าที่ของทูต
คือนำเสนอความ
เป็นไทย
แล้วลักษณะการเผยแพร่จะทำแบบไหนครับ
อ๋อจริง ๆ เพลงครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเดี๋ยวตูมจะมีเพลงกับทางเกาหลีด้วยนะครับในนามทูต
เป็นเกาหลี
เน้นใช้ปาก
เน้นร้องครับถามจริงที่นักข่าวรักตูมอยู่
ก็คือจะเป็นเพลง
ไม่ห่วงเพราะว่าถ้าไปเกาหลีเสียงไมค์เมยมันอาจจะต้อง test
ไม่ได้จูนเอง
ลงเสียง
test ยังไง test ยังไง
test กันไหมต้องมีลูกเพื่อนแบบเป็นไทย
ไม่เป็นเพลงแบบที่ฮิตไวรัลง่ายๆใน TikTok แบบแสดงความเป็นตัวตนเรา
มีแจมไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแจมกับศิลปิน
โอ้ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้
แสดงว่าที่เห็นเรียนภาษาเกาหลีก็คือว่าสิ่งนี้เลย
เอาจริงๆภาษาเกาหลีอะตุงอยากเรียนไว้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวตุงเองอะครับอยากจะขายลิขสิทธิ์รายการเราไปต่างประเทศก็เลยเรียนเพิ่มเฉยๆครับเพราะว่าจริงๆเราชอบอะเวลาดูซีรีส์เราก็ชอบอยู่แล้วเนี่ยครับก็เลยเรียนเพิ่มเลย
อ่ะเบรกสัปดาห์หน่อยโอเค
โอ้ตายแล้วมันเรียวมากเลยเหรอ
โฆษณาเข้าโฆษณาเข้าเนี่ย
เออโฆษณาเขาได้นะ
ใช่เขาได้ตัดง่ายๆเพราะเดี๋ยวเรื่องต่อไปมันต้องตัด
ไงขอบคุณพี่
ทางด้วย
เออ
ถึงไม่ได้เกาหลีแต่ไทยแท้นะ
วัฒนธรรมไทยเราก็ไม่ว่างเว้น
โอเคครับ
อ่ะ
เข้าเรื่องแล้วเมื่อกี้คือเป็นโฆษณาขั้น
เรื่องดีๆไปแล้ว
อ่ะเริ่มเลยค่ะเรื่องนี้ดีค่ะ
เพื่อนเราดิวเขา
เอ้าทำไมอ่ะ
มาทำมาหากิน
แต่ว่า
อยากแบบว่าสู้สุดชีวิต
เปิดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตูยังไม่ได้มีโอกาสชิมนะ แต่เห็นเพื่อนลงเห็นกุ๊กกิ๊บรีวิวอะไรเงี้ยก็ดีใจครับเป็นอีกธุรกิจที่จริง ๆ ตอนเนี้ยศิลปินดาราเขามาขายอาหารกันเยอะมากๆ ตัวมะตูมเองก็ไม่หมูฝอยหมูสวรรค์นะครับ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ยหมูตูมสนิท
ราคาเท่าไหร่คุณไม่รู้
ใช่เดี๋ยวแจกให้ฟรีเลยครับ คือจริงๆอะตูมมองว่าตอนเนี้ยจริงๆอะอย่างวันนี้พี่อาร์ตพศุตม์ขายหมูกรอบก็มาคือตูมมองว่าตอนเนี้ยศิลปินดาราครับเริ่มหาอาชีพที่ 2 ที่ 3 แล้ว เพราะว่างานในวงการอะอย่างที่รู้ๆกันมันก็เริ่ม down ลงอีเวนต์มันก็น้อยลงนี่ตูมไม่ได้เจอพี่ๆสื่อเยอะมันอย่างนี้มานานมากแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี้ยดีที่เพื่อนเราออกมาหาลู่ทางเพิ่มเติมในการใช้หนี้ของตัวเองครับ
แต่มันต้องรู้สึกในเวลาขายของคนมองว่าดาราขายของราคามันค่อนข้างที่จะ
แพงมากเลยนะ
พูดตรงๆได้ป่ะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเพราะว่าคนที่เขามาตัดสินเราเขาไม่ได้มาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราอ่ะจริงๆนะพี่เอาคุณสมมติต้องถามพี่กลับพี่รู้สึกว่าที่บอกว่าโหเป็นนักข่าวก็แค่เป็นนักข่าว ไม่มีจรรยาบรรณสมมติว่ากลับแบบนี้พี่รู้สึกไงอ่ะ ใช่เพราะว่าลึกๆเรารู้ว่าเราทำอะไรพี่รู้ว่าพี่ทำงานตรงไหนเพื่ออะไรเพื่อใคร เพราะฉะนั้นนะตูมเลยไม่สนใจกับการที่ใครจะมองว่าเฮ้ยตกอับแล้ว แล้วมาขายหมูตูมเป็นทูตอยู่เกาหลีแต่กลับมาไทยตูมมาขายหมูอยู่ในตลาดที่มันก็คือชีวิตอะครับคือชีวิตของตูม
ไม่งั้นถามว่าธุรกิจตูมเลือกยังไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่ให้เสียชื่อของมะตูม
ตูมเลือกยังไงให้มัน
เลือกสินค้า
อ๋ออันดับแรกคือเป็นเรื่องอันที่เราชอบก่อนมันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบก่อนกินแล้วรู้สึกอร่อยแล้วคุณแม่ชอบเพราะว่าคุณแม่เป็นคนขายลูกเป็นคนลงทุนแต่แม่เป็นคนลงแรงแล้วตูมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นธุรกิจแรกที่ตูมกับคุณแม่ทำด้วยกันด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากให้ support นะครับจริงๆแล้วเปิดตัวที่งานตลาดค่ำเป็นที่แรกยังไม่ได้ไปเปิดที่ไหนเลยก็อยากจะให้ลอง
มันเป็นหมูอะไรยังไงเนี่ยน้อง
มันเป็นหมูส่วนสะโพกทั้งหมดแล้วปกติอะเวลาเขาทำหมูฝอยอะเขาต้อง drain น้ำมันออกด้วยการเอาเครื่องปั่นให้น้ำมันออกแต่ของตูมอะถ้าเกิดปั่นให้น้ำมันออกเลยอะน้ำมันมันจะไปจับที่อื่นทั้งหมดเลยตูมเลยต้องการเอาให้เขา drain น้ำมันแบบธรรมชาติโดยการที่เอาเขาใส่แล้วจากนั้นฟอยล์ปิดแล้วเจาะรูแล้วตะแคงให้น้ำมันหยดมาทีละหยด ใช่เพื่อให้มันแบบคุณภาพออกมาดีขึ้นกว่า
สมแล้วที่เป็นทูตเกาหลีแดจังกึมมาก
แดจังกึม ก็ต้องขอบคุณแดจังกึมที่สอนสูตรนี้มาให้ มาฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้ไม่น่าคุย
แป๊บนึงฝากร้านเสร็จแล้วมันจะไม่คุย มะตูม
แต่พอ
เป็นไงบ้างแล้วพอเห็นดิวเห็นพวกกิฟรีวิวของดิวแล้วเราเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะมันเป็นยังไงอ่ะก็รู้สึกดีใจที่เพื่อน support กันจริงๆอ่ะคนเราอ่ะเวลามันเจอวิกฤตอ่ะมันจะรู้เนี่ยแหละว่าเพื่อนคนไหน support แล้วก็อยู่ข้างเราบ้างก็ดีใจครับที่เห็นเพื่อน support กันละกันครับ
แต่ว่าอย่างบางทีพอดาอย่างที่คุณบอกว่า ตอนนี้ดารามาหาอาชีพเสริมโดยการเป็นแบบขายของ แต่คนก็จะบอกว่าอุ้ยพอของดารามันจะราคาแบบเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับตูมตูมรู้สึกยังไงแบบว่าเรา เอาความเป็นดารามาขายเป็นแม่ค้าหรือเปล่า
คือแน่นอนแหละไม่มีใครขายของแล้วไม่มีกำไรเนาะทุกคนทำธุรกิจไม่ต้องดาราหรอกครับทุกคนบวกกำไรหมดนะอันนี้พูดใน fact นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องดูเรื่องของวัตถุดิบด้วยอย่างบางคนบอกว่าโอ้โหราคาสูงจังแต่พอไปดูวัตถุดิบแล้วโอ้โหเขาใช้หมูสามชั้นแบบดีเขาใช้แบบของผักสดนำเข้าออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มี detail ของแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวตูมอะตูมมองว่า ถูกแพงอ่ะมันไม่ได้มีใครตั้งราคามันอยู่ที่ใจเราถ้าของอร่อยแพงแค่ไหนเราก็มองว่าถูกของถูกบางอย่างกินไปไม่อร่อยเราก็รู้สึกมันแพงเพราะฉะนั้นตูมไม่มีความเห็น
แปลว่าจริงๆคือต้องมาลองลิ้มชิมรสแล้วก็
ใช่คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะบอกว่าถูกว่าแพงอ่ะคุณลองชิมก่อนอย่างของตูมนะตูมขายกระปุกใหญ่อ่ะ800นะ แต่ 1,000 นะครับก็คือ 1,000 1,000หมายถึงว่า1กิโลเลยขายเป็นโลขายยกโลเลยเนื้อหมูแปรรูป1โล800 บาทสำหรับตูมนี่คือถือว่าโคตรจะคุ้มแล้วนะครับ
พอถ้าคิดตามหมูปกติก็
ใช่เพราะตอนคุณต้องยอมรับก่อนว่าทุกวันนี้ข้าวของในตลาดมันราคาสูงด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกันดีกว่าครับผมเชื่อว่าร้านทุกร้านน่ะไม่มีใครอยากขายของแพงเอาเปรียบลูกค้าหรอกทุกคนอยากขายของได้กันหมดแต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจตอนนี้มากกว่าดาราโชคดีที่มีชื่อเสียงเป็นใบเบิกทางทำอะไรก็ไม่ต้องลงทุนจ้างโปรโมทด้วยตัวเองได้เลยอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของคนมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถเอาชื่อเสียงเราไปแลกหมูฟรีที่ตลาดได้อยู่ดี
ตูมรู้สึกไงหลายคนบอกว่าซื้อของดิวเพื่อเป็นการช่วยดิวใช้หนี้เพื่อ การให้กำลังใจเขาไปใน
ตูมใช้คำว่าสนับสนุนดีกว่า จริงๆก็มองมุมนั้นได้ครับมองมุมนั้นได้ครับ
แล้วก็ตูมจะมีใครจะสั่งไหมจะสั่ง
เขามันโซเอาก่อนตูมกด
รอบหน้า
รอบหน้าเขาทำเป็นล็อตๆดีกว่า
ได้ติดตาม
อะไรนะครับ
แต่มันมีทีแบบดราม่ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไม่ตรงราคาไม่อะไรประมาณเนี้ย
มันจริงๆตูมว่ามันไม่ใช่แค่ดิวมั้งทุกคนที่เป็นดาราโดนหมด หรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็เคยโดน คนที่ผมสามารถ
ไม่แปลก
คือทุกคนก็เคยโดนเรื่องของราคาว่าทำไมในท้องตลาดมันราคานี้ พอดาราขายมันมาราคานี้ แต่ตุ้มถึงบอกว่าต้องไปดูถึงคุณภาพ แต่สั้นๆง่ายๆ เงินอยู่ที่บัญชีเราปากอยู่กับเรา ถ้าเราสั่งมารู้สึกว่านี้ไม่คุ้ม ที่ต้องทำคือไม่ต้องสั่ง ก็ไม่ต้องสั่งต่อหลังจากนี้เท่านั้นพอ
พี่ดิวมีการคุย
ไม่มีหลังบ้านครับไม่มีคุยกับ
อ่ะเอามาตุ้มถ่ายรูปหน้า
พี่ตีมีอันนึง
พี่ตูมอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดภาษา
อัดคลิปสามภาษา
อ๋อครับที่ออกมา call out
ใช่ใช่
ตอนนั้นคือทำไมถึงเริ่มตัดสินใจแบบ
ตอนนั้นอยู่เกาหลีพอดีแล้วก็ คือเราก็เห็นฝั่งนู้นเขาออกกันโคมโคมเหมือนกันอะไรเงี้ยคือตูมมองว่าจริงๆตูมไม่ได้ออกมาโจมตีทางประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไหนเลยนะครับถ้าเกิดตั้งใจฟังจริงๆอ่ะตูมอยากแชร์ข้อมูลที่ทางสื่อของเราแชร์บ้างเพราะว่าพลังสื่อมวลชนบ้านเราอาจจะไม่แรงเท่ากับพลังโซเชียลบ้านเขาณเวลานั้น แล้วมันเป็นช่วงสถานการณ์ที่เป็นเรียกว่าสงครามอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการแชร์ข้อเท็จจริงและข้อมูลตูมกลัวว่าต่างชาติเพราะตอนนั้นตูมอยู่เกาหลีพอดีคนเกาหลีก็มาถามว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราไปโจมตีเขาก่อนเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีนะมันมีคนตั้งคำถามขึ้นมาไอความจริงคืออะไรอ่ะตูมไม่ได้อยู่ตรงชายแดนตูมไม่รู้หรอกครับแต่สิ่งที่ตูมรู้ก็คือตูมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ compromise ได้เป็นประเทศคนไทยอ่ะเอาจริงๆนะเราไม่มีทางอยากจะไปหาเรื่องใครก่อนก็ไม่มีใครมาละลานเรามันคือ base ของเราอยู่แล้วอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของข้อกฎหมายหรือเรื่องของอำนาจผู้เรียกว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่ตูมไม่สามารถไปก้าวล่วงได้แต่ในฐานะประชาชนคนไทยตูมไม่ได้ออกมา call out ในฐานะที่ตูมเป็นดาราตูมออกมาในฐานะที่ตูมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องให้ต่างชาติทั้ง3ภาษาได้รับรู้เลยว่าประเทศไทยไม่ได้แย่และไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
จริงๆตูมได้คุยกับเพื่อนไหมว่าเขารู้สึกประเทศไทยเขาบอกว่าคนเกาหลีรักประเทศไทยมาก
คือตูมโชคดีที่ตูมมีเพื่อนที่เวียดนามที่สนิทที่เกาหลีที่สนิทแล้วคนเกาหลีเกินครึ่ง support หมายความว่า support แล้วก็ส่งกำลังใจให้ประเทศไทยเยอะมากจริงๆในคลิปอะตูมพูดเกาหลีไม่ได้นะครับแต่เพื่อนเกาหลีตูมอะครับเรียบเรียงมาให้ตูมพูด ใช่ก็คือมันมีการช่วยเหลือเพราะว่าเขาก็ต้องการจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วประเทศไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายละลานหรือเป็นฝ่ายรุนแรงนะอันนี้คืออยากให้ต่างชาติเข้าใจเพราะว่ามันมีผลต่อภาพลักษณ์ประเทศและมีผลต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศมากๆนะครับในเคสนี้ เท่านั้นเลย
คือแปลว่าในเคสของมะตูมคือเราแค่อยากจะสื่อสารออกไป
ใช่
ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ใช่คือตูมมองว่าต่อให้ตูมพูดได้ไม่ต้อง3ภาษาหรอก100ภาษาแต่ตูมเงียบมันก็ไม่มีประโยชน์ พูดกี่ภาษาก็ได้ครับขอแค่ออกมาปกป้องประเทศสักนิดตูมก็พอใจแล้วแต่ว่าตูมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปต่อว่าหรือไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ออกมานะเพราะว่ามันยังมีเพื่อนศิลปินหลายคนมากที่เขาไม่ได้ออกมาหน้าบ้านแต่เขาทำหลังบ้านเยอะมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคนไทยอ่ะไม่ต้องมารอให้ใครออกตัวคุณออกเท่านั้นพอครับ
พอพี่ตูมออกมาพูดโดนฝั่งนั้นโจมตีไหมคะ
โอ้โหก็โดนครับคือ follower หายไปประมาณเกือบแสนแล้วตอนนี้มันลดลงทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าเอาจริงมันก็ follower มันก็ไม่ได้กินได้อีกอ่ะ พูดก็พูดและอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนคัดคุณภาพคนด้วยถ้าเกิดคุณ unfollow ตูมเพียงเพราะว่าตูมรักชาติและออกมาปกป้องประเทศ ตูมต้องปล่อยให้คุณไปอะครับตูมทำอะไรไม่ได้
ที่รับมือยังไง
ง่ายๆเลยนะเขาจะเขียนมายาวแบบยาวเป็นหน้ากระดาษมากอะสิ่งที่เราเอาคืนเขาได้เลยอะคือสไลด์แล้วลบ เพราะว่าเราใช้เวลา 0.5 วินาทีในการสไลด์ลบแต่คุณใช้เวลาเป็นหลายนาทีในการพิมพ์ value มันต่างกันแล้ว แล้วมึงพิมพ์มันต้องหลายภาษากูสไลด์ปุ๊บปุ๊บไป มันง่ายเหมือนกันครับ
ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าแปลเป็นครั้งแรกแปลไม่ออก
ไม่อ่านครับเพราะว่าตูมอ่านไม่ออกเพราะว่าตูมรู้เลยว่าแต่ว่ามันก็มีชาวต่างชาติบางคนหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านบางคนที่เขาอะมาคอมเมนต์เชิงแบบไม่อคติอะแบบให้ข้อมูลด้วยนะมันก็มีเหมือนกันนะคือตูมมองว่าคนในชาติเขาบางคนก็ไม่ได้ชอบกับผู้นำของบ้านเขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างมันมาถึงจุดกลางที่สองประเทศกลับมาหันหน้ามองกันได้แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้มันยังเป็นไปไม่ได้ตูมรอว่าใช้เวลาดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับอยากเน้นย้ำในเรื่องว่าไม่ว่าประเทศไหนจะโจมตีหรือไม่โจมตีเราคนไทยต้องไม่โจมตีกันเองและสามัคคีกันให้มากที่สุดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครับ
สมมงท่านทูตมาก
ขอบคุณค่ะพี่ตูม
จริงๆ